ภาพนี้เป็นการยืนยันว่าทางรัฐบาลเดินหน้าต่อนะครับและจะมีเสียงในสภาผู้แทนราษฎรประมาณ สองร้อยหกสิบ เสียงบวกๆซึ่งก็จะเกินกึ่งหนึ่งคือเกินกว่า สองร้อยสี่สิบแปด เสียงจากสสที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่มีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกแปด ครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานายกแพทองธารได้เรียกประชุมกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็ประกอบไปด้วยคุณเดชอิศเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณนฤมลหัวหน้าพรรคกล้าธรรมคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณสุวัฒน์ซึ่งเป็นประธานของพรรคชาติพัฒนาและก็นายกแพทองธารคุณทวีหัวหน้าพรรคประชาชาติคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาคุณหมอมิ้งคุณหมอพรหมินทร์เลขาธิการนายกคุณประพัฒน์เลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาคุณซูกาโน่เลขาธิการพรรคประชาชาติแล้วก็คุณสรวงศ์นะครับซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับโดยนายกก็ได้โพสต์ภาพนี้พร้อมกับข้อความระบุว่าประเทศชาติต้องเดินไปข้างหน้าสามัคคีประเทศไทยรวมพลังผลักดันนโยบายแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนและนายกก็บอกต่อครับขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลทุกท่านที่มีมติและประกาศแนวทางสนับสนุนรัฐบาลร่วมกันสร้างเสถียรภาพทางการเมืองเพื่อรับมือต่อภัยคุกคามความมั่นคงของชาติจากภายนอกและขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาที่รัฐบาลกับกองทัพมีจุดยืนร่วมกันยืนยันหลักการประชาธิปไตยปฏิบัติหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและรวมพลังสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวของพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นหมุดหมายสำคัญในการผนึกกำลังกันของคนไทยก้าวผ่านสถานการณ์อ่อนไหวนี้ด้วยความมั่นคงและประสบผลสำเร็จในการปกป้องอธิปไตยทำรงไว้ซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติและประชาชนนายกระบุว่าเชื่อมั่นว่าไม่มีภัยคุกคามใดจะเหนือกว่าพลังสามัคคีของคนไทยรัฐบาลของเราจะทำงานหนักร่วมกันด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อประเทศไทยดังนั้นจากนี้ไปจับตาดูต่อนะครับว่าจำนวนสสของพรรคร่วมรัฐบาลเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าณขณะนี้จากบรรดาพรรคร่วมของเดิมที่ตัดทางพรรคภูมิใจไทยซึ่งจะเป็นฝ่ายค้านออกไปแล้วแล้วบวกกับสสที่มีการแปรพรรคมาจากฝ่ายค้านด้วยก็น่าจะได้เสียงขั้นต่ำก็คือ สองร้อยหกสิบ เสียงบวกบวกนะครับรวมถึงเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยว่าการของโควต้าเดิมของพรรคภูมิใจไทยด้วยว่าพรรคไหนจะได้ไปอย่างไรบ้างรวมถึงจับตาดูให้ดีครับว่ารัฐบาลจะมีวิธีการในการเรียกความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนตลอดจนกลุ่มผู้ชุมนุมกลับมาอย่างไรตลอดจนแนวโน้มที่อาจจะต้องไปชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญด้วยเพราะว่ามีผู้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนเช่นเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีมุมมองยังไงบ้างบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ